คณิตหนึ่ง A level ปี หกหก ข้อที่ สิบสี่ นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะ ก็ถามจุกจิกนะ ถามกขอคอเจอแบบนี้ให้ข้ามไปก่อนเลย กินเวลาเรามาก แต่ทีนี้เรามีเวลามาดูเฉลยกันก่อนนะว่าแนวคิดเขาเป็นยังไงบ้าง ข้อ สิบสี่ นะครับ โจทย์เขาบอกว่าให้ A เนี่ยแทนเซตของจำนวนเชิงซ้อน Z ทั้งหมดในระนาบเชิงซ้อน ซึ่ง สอดคล้องกับอสมการนี้นะฮะ อสมการเดี๋ยวเราเอาตัวนี้มาแกะกันนะฮะ <coughs> พิจารณากขอค ทุกอย่างคือให้ W อยู่ใน A ทั้งนั้นเลยนะครับ W ก็เป็นจำนวนเชิงซ้อนตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวใดตัวหนึ่งที่อยู่ในเซตคำตอบอสมการนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ก่อนอื่นเรามาวิเคราะห์ไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ อสมการของจำนวนเชิงซ้อนนี้มันมีความหมายว่ายังไง อ่า โอเคนะ เราก็เริ่มจากง่ายๆก่อนแล้วสุดท้ายมันจะยากเอง <laughs> ใจเย็นๆนะครับ อ่ะ วิธีทำนะครูก๊อบก็จะเริ่มจากเอาเจ้าอสมการตัวนี้มาคิด นะฮะ สิ่งที่เขาให้มาเนี่ย ถ้าครูก๊อบให้ Z นี่เนาะ มันแทนด้วยจำนวนเชิงซ้อน เช่นเป็น x บวก yi บางคนใช้ ab นะ ไม่เป็นไรนะครับ ครูก๊อบใช้ xy นะครับ ดังนั้นถ้าเราแทนไปในโจทย์นะครับ แทนในอสมการที่โจทย์ให้มา เราก็จะได้ว่าจะเป็นค่าสัมบูรณ์ของ x บวก yi แล้วก็ลบ i ก่อนเนาะ ก้อนแรกยกกำลังสอง แล้วก็บวกกับก้อนที่สองมันก็จะเป็น x บวก yi แล้วก็บวก i กำลังสองแล้วน้อยกว่าสี่ ทันไหมฮะ ประมาณนี้นะ เรามาโฟกัสตรงนี้กันนะ อะไรที่มันเป็นส่วนจริงกับส่วนจินตภาพเราก็เขียนออกจากกันให้ชัดเจนนะ เขียนแยกเนาะ อย่างเช่น yi ลบ i เนี่ย เราก็ดึงตัว i ออกไป นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ถูกไหมครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น x บวกกับ y บวกหนึ่งนะ ดึง i ออกไป น้อยกว่าสี่ ทันไหมครับ จากที่เราเคยเรียนมาแล้ว ต้องเรียนมาแล้วแหละ ขนาดของจำนวนเชิงซ้อนหรือค่าสัมบูรณ์เนี่ย มันก็จะหาได้จาก square root นะครับ แล้วก็ส่วนจริงยกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพยกกำลังสองใช่ไหมแต่ทีนี้เนื่องจากโจทย์เขามีกำลังสองมาให้ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาเราใส่ยกกำลังสอง root มันก็จะหายไป ดังนั้นครูก๊อบเอา root ออกไปเลยนะครูก๊อบเอา root ออกตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ก็คือมันก็จะเหลือส่วนจริงยกกำลังสอง นะครับ แล้วก็บวกกับส่วนจินตภาพยกกำลังสองโอเคไหม เวลาหาขนาดเราไม่ต้องเอาตัว i มาเนาะ <coughs> กับก้อนที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือ x กำลังสองแล้วก็ y บวกหนึ่งกำลังสองนะ มันมาในทำนองเดียวกัน ก็คือเอา เอาส่วนจริงมายกกำลังสอง เอาส่วนจินตภาพมายกกำลังสองนะครับ เราก็ เริ่มมีอะไรให้ยึดเหนี่ยวแล้วนะครับ เราก็มาดูตรงนี้ว่ามันสามารถที่จะคิดต่อไปได้ยังไงบ้าง <coughs> ตัว x กำลังสองกับ x กำลังสองเราก็จับบวกไว้ด้วยกันเนาะเป็น สอง x กำลังสอง ส่วนไอ้เจ้า y ลบหนึ่งเนี่ยมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์จำสูตรได้ไหม เราก็ต้องกระจายว่าอะไร หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหม กับอีกก้อนหนึ่งนะครับ มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์เหมือนกัน แต่เป็นบวก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองทันไหม อ่ะแล้วเราก็ตัดลบ สอง วาย ออกไปกับบวก สอง วาย ใช่ไหมครับ y กำลังสองก็บวกกันก็จะกลายเป็นอ่า สอง y กำลังสองของเดิมเรามี สอง x กำลังสองเนาะ เลขหนึ่งก็มาบวกกับเลขหนึ่งนะครับ ก็เป็นบวกสองแล้วก็น้อยกว่าสี่โอเคไหมฮะ <coughs> อ่ะ คิดเลขต่ออีกนะครับ ย้ายสองไปลบกับสี่มันก็จะเหลือสองทางนี้ก็จะมี สอง x กำลังสองบวก สอง y กำลังสองแล้วเราก็เอาสองหารตลอดเลยนะครับ เอาสองหารตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ หารแล้วเหลือหนึ่งนะ มันก็จะได้มาเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองน้อยกว่าหนึ่ง อันนี้นะฮะน้องๆครับ มันเป็นอสมการที่ที่เราจะต้องคุ้นบ้างแหละ คุ้นบ้างแหละ ใครที่เคยลุยเรื่องตรีโกณมิติมาแล้วอะเราจะต้องคุ้นบ้างว่า อ๋อ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเอาไปเขียนกราฟนะครับน้องๆ ไปเขียนกราฟมันก็จะเป็นกราฟของวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมอ่า เรามาดูตรงนี้นะ คือเดิมทีเนี่ย ถ้าเราเอา x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยถูกปะโดยที่รัศมีมันคือหนึ่งอ่ะ ขวาหนึ่งซ้ายลบหนึ่งบนหนึ่งล่างลบหนึ่งอันนี้คือ x y เห็นไหมฮะ แต่เนื่องจากข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆวงกลมหนึ่งหน่วย แต่แต่มันไม่ได้เท่ากันหนึ่ง เขาไม่ได้เอาส่วนที่เท่ากันหนึ่งเขาต้องการส่วนที่ x กำลังสองบวก y กำลังสองแล้วได้น้อยกว่าหนึ่ง ได้น้อยกว่าหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นลักษณะของวงกลมที่ไม่มีขอบนะฮะ เออจากตัวนี้นะ จากตัวนี้เนาะ x กำลังสองบวก y กำลังสองน้อยกว่าหนึ่งเนี่ย เราก็เอามาเขียนเป็นวงกลมที่ไม่มีขอบ เดี๋ยวเดี๋ยวครูก๊อบลองวาดดูนะ <laughs> ว่าเออมันจะมีไหมวงกลมที่ ไม่มีขอบ เป็นเป็นขอบเส้นประนะฮะขอหาเส้นประแป๊บหนึ่ง เฮ้ยไม่น่าจะได้ครับ <laughs> โอเคโอเค วาดวาดแบบง่ายๆแล้วอ่ะก็คือมันจะเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยอย่างนี้เนาะ มันจะเป็นวงกลมหนึ่งหน่วย แล้วก็ จุดศูนย์กลางมันจะอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับน้องๆ จุดศูนย์กลางเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางของวงกลมพอดีนะ เนื่องจากวงกลมนี้มันเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยแบบง่ายๆอ่ะนะขวาหนึ่งซ้ายลบหนึ่งนะครับ บนหนึ่งล่างลบหนึ่ง นั่นแสดงว่า เอ่อพื้นที่นะเขาบอกว่าน้อยกว่าหนึ่งใช่ไหมนั่นแสดงว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเฉพาะที่น้อยกว่าหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่บางไม่ได้มีแค่ตัวสองตัวนะ มันก็คือ จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ที่รัศมีมันไม่ถึงหนึ่งอ่ะ ถูกไหมฮะ เพราะว่าตรงขอบเส้นประตรงนี้มันคือหนึ่งหน่วยพอดีโอเคไหมแต่เราต้องการตรงที่มันยาวไม่ถึงหนึ่งหน่วยอย่างเงี้ยนะครับ เอาตัวที่มันอยู่ภายในนี้ ซึ่งมันมีหลายตัว นี่ก็ไม่ถึงหนึ่งหน่วย นี่ก็ไม่ถึงหนึ่งหน่วยเห็นไหมรัศมีจากจุดศูนย์กลางนะครับ ก็คือมันจะเกิดเป็น จุดต่างๆที่เป็นเซตคำตอบเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วครูก๊อบเขียนให้ดูเป็นไกด์เฉยๆแต่จริงๆแล้วคำตอบของอาสมการนี้มันคือทั้งหมดนี้เลย พื้นที่ที่อยู่ในวงกลมตัวนี้ นะครับ เป็นเป็นพื้นที่เลยแหละ เป็นจุด x จุด y เต็มไปหมดเลยอะนะครับ อย่างละเอียดเลย เราก็ต้องรวบทั้งหมดเนี้ยว่ามันมาเป็นคำตอบของเซต A เนี่ยแหละ ดังนั้นถ้าถามว่าเซตคำตอบของอสมการเนี้ยนะฮะอสมการที่โจทย์ถามเนี่ย A เนี่ยแทนเซตคำตอบทั้งหมดเนี่ยคืออะไรบ้าง ตรงไหนบ้าง เราก็ต้องบอกว่าทุกตรงเลยที่ x กำลังสองบวก y กำลังสองแล้วน้อยกว่าหนึ่ง มันคือพื้นที่ที่อยู่ในวงกลมตรงนี้ ถ้าจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะ จุดจุดหนึ่งเนี่ยวาดเวกเตอร์จากจุดศูนย์กลางไปหาจุดนี้คือ x y นั่นเอง ดังนั้นเราก็เลยสรุปว่าเซต A เนี่ยนะครับ คำตอบของสมการนี้คือ z โดยที่ z เนี่ยจะต้องเท่ากับ x บวก yi นะ เป็นจำนวนจำนวนเชิงซ้อน และ นะครับ x กำลังสองบวก y กำลังสองต้องน้อยกว่าหนึ่ง ทันไหมฮะ สรุปแล้วอสมการที่เขาให้มาเนี่ยมันคืออสมการวงกลมหนึ่งหน่วยที่ไม่เอาขอบนะครับ ดังนั้นคำตอบมันจะอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยนะเขียนออกมาเป็นเซตตามรูปนี้เลยนะครับ โอเคไหมฮะ นะตอนนี้เราได้คำตอบของอสมการแล้ว แต่เรายังไม่ได้ตอบคำถามกขค เอาแค่ตรงนี้ก่อนน้องๆเข้าใจไหม อ่าค่อยๆแก้ลงมานะครับ อันนี้ก็เป็น basic ใช่ไหม basic พื้นฐานที่ว่าเราแทน z เท่ากับ x บวก yi แล้วเดี๋ยวมันจะไหลลงมาเองนะครับ ค่อยๆแกะออกมา น้องๆก็จะได้ว่ามันเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยที่ไม่มีขอบ นะเอาพื้นที่ข้างในเป็นคำตอบครับ พอเข้าใจไหม อ่ะดังนั้นครูก๊อบตีความตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แสดงว่าเอ่อ z เนี่ย z เนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้างอ่ะ z เป็นอะไรได้บ้าง z มันก็จะเป็น x บวก yi ในกรณีที่มันเป็นจุดลอยๆอย่างเงี้ย เนี่ยมันคือ x บวก yi ใช่ไหมวาดเวกเตอร์ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ x บวก yi เราต้องกำกับว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าหนึ่งถูกไหมฮะ เราต้องคอยกำกับไว้ไม่งั้นมันกลายเป็นตัวทั่วไปอะไรก็ไม่รู้ หรือบางทีเนี่ยถ้ามันจะอยู่บนแกน x อย่างเดียวเนี่ยก็คือ y เป็นศูนย์ใช่ไหม ถ้าเกิดว่า y เป็นศูนย์ก็แสดงว่ามันจะต้องอยู่ในรูปของ x กำลังสองเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งใช่ไหมเออนะฮะตัว x ยกกำลังสองน้อยกว่าหนึ่งนะฮะก็อยู่บนวงกลมนี่แหละ อยู่ในวงกลมนี่แหละนะฮะแต่ x กำลังสองน้อยกว่าหนึ่งเพราะให้ y เป็นศูนย์ไปทันไหมฮะหรือถ้าเกิดว่ามันจะอยู่ในรูปของอะไรอะอยู่บนแกน y อย่างเดียวก็คือศูนย์บวก yi อย่างนี้เหรอเออ y กำลังสองมันก็ต้องน้อยกว่าหนึ่งใช่ไหมเพราะว่า เพราะว่าให้ x เป็นศูนย์ไปมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมครับนะหรือ z ตัวเดียวเป็นศูนย์เลยได้ไหมศูนย์บวกศูนย์ i <laughs> นั่นแสดงว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองมันเท่ากับศูนย์เลยใช่ไหมเออมันก็ยังอยู่ในวงกลมใช่ไหมครับ นี่คือความเป็นไปได้นะ นี่คือความเป็นไปได้ของคำตอบในเซต A นะก็คือมันอาจจะอยู่ใดๆในนี้นะฮะพอเข้าใจไหมอืมนะก็ให้ดูลักษณะว่าเออมันจะต้องอยู่ในพื้นที่ของวงกลมตรงนี้จริงๆแล้วไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยครูก๊อบไม่ได้เน้นครูก๊อบเน้นว่า z มันเป็นได้หลากหลายนะครับเอาละเอาละทีนี้เรามาเจาะดูกขอคอนะเจาะคำถามว่ากอไก่นะครับเขาบอกว่าเออถ้าสมมุติว่า W เป็นสมาชิกของ A ก็คือ W เป็นจำนวนเชิงซ้อน แล้วส่วนจริงของ W ต้องอยู่ใน A ด้วย จริงหรือเปล่า <laughs> จริงหรือเปล่าอ่ะครูก๊อบยกตัวอย่างนะ ถ้า W เนี่ยนะฮะมันเท่ากับอ่ะ ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า i อ่ะอย่างนี้ถือว่าอยู่ใน A ไหมนะฮะรัศมีมันต้องไม่ถึงหนึ่งใช่ไหมรัศมีมันก็คืออะไรอ่ะขนาดของอันนี้ก็คือ square root หนึ่งส่วนสองกำลังสองบวกหนึ่งส่วนสองกำลังสองนะครับมันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่ก็กลายเป็นอะไร root หนึ่งส่วนสองอ่ะอย่างนี้มันไม่ถึงหนึ่งหรอกใช่ไหมฮะเนี่ยก็แสดงว่าถ้าสมมุติว่าเราหยิบจำนวนเชิงซ้อนใน A เนี่ยหยิบจำนวนเชิงซ้อนใน A เนี่ยมาตัวหนึ่งนะฮะส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันก็ต้องอยู่ใน A ด้วย มันต้องไม่ถึงหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าอย่างนี้ฮะเพราะว่าอย่างนี้ฮะถ้าเราอ่ะบอกว่าเราจะมองแค่ส่วนจริงตรงเนี้ย นะมันก็คือจุดจุดหนึ่งที่อยู่ภายในวงกลมนี้ถูกไหมอ่าถ้าเราวัดระยะของ x ตัวเนี้ยเนี่ย x มันก็ต้องไม่ถึงหนึ่งเพราะหนึ่งมันอยู่นี่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราอะจิ้มไปจุดหนึ่งซึ่งอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับค่า x มันก็ต้องไม่ถึงหนึ่งถูกไหมฮะเนี่ยถ้าเราจิ้มไปเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยค่า x มันก็ต้องไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงลบหนึ่งไม่ถึงหนึ่งเข้าใจไหมฮะคือครูก๊อบตั้งใจจะบอกว่าข้อแรกเนี่ยเขาถามว่าถ้าสมมุติว่าพูดถึงจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในเซต A จำนวนเชิงซ้อนในเซต A ทุกทุกตัวมันจะต้องมีส่วนจริงอยู่ใน A ด้วยก็คือต้องไม่ถึงหนึ่งเหมือนกันซึ่งถ้าเราดูจากรูปวงกลมแล้วจริงเราจะจิ้มตรงไหนก็ได้ในพื้นที่วงกลมใช่ไหมครับจุดจุดนั้นเนี่ยก็จะมีค่า x หรือส่วนจริงไม่ถึงหนึ่งซึ่งก็ยังอยู่ใน A นี่แหละเห็นปะมันก็ยังอยู่ใน A นะฮะดังนั้นข้อกอไก่เนี่ยพูดถูกข้อกอไก่ถูกทันไหมเออลองค่อยๆคิดตามนะครับน้องๆค่อยๆคิดตามบางทีครูก๊อบก็พูดเร็วคิดเร็วหรืออะไรก็ค่อยๆดูนะใจเย็นๆดูซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับสรุปแล้วจำนวนเชิงซ้อนใดๆที่อยู่ในเซต A ส่วนจริงนั้นก็ต้องอยู่ในเซต A ด้วยส่วนจริงก็คือค่าของแกน x นะครับค่าของแกน x ก็อยู่ในในบริเวณของพื้นที่วงกลมนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะต่อเนาะต่อมาข้อขอไข่ถ้า W เป็นจำนวนเชิงซ้อนในเซต A คอนจูเกตของ W ก็ต้องอยู่ในเซต A ด้วยใช่หรือไม่อ่ะแน่นอนนะฮะแน่นอนว่าเรามาดูกันนะเดี๋ยวครูครับลบอันนี้ก่อนนะฮะ <coughs> คือเราสมมุติขึ้นมาตัวหนึ่งสมมุติว่า W เนี่ยมันเป็นตัวนี้อ่านะฮะสมมุติว่า W เนี่ยมันเป็นตัวนี้อ่าก็คือ x y ใดๆนะอันนี้เป็นจำนวนเชิงซ้อน W เป็นคำตอบอยู่ในเซต A เพราะอยู่ในพื้นที่วงกลมถูกไหมคอนจูเกตเขาก็จะตรงกันข้ามโดยการเปลี่ยนเฉพาะส่วนจินตภาพนี่ก็คือ W bar ถูกไหมฮะนี่คือคอนจูเกตระยะมันก็ต้องเท่าเดิมไหม นะฮะระยะของ x มันเท่าเดิมเนาะ แล้วมันก็แค่พลิกจากข้างบนลงมาข้างล่าง นะครับยังไงมันก็จะไม่เกินออกนอกวงกลมแน่นอนเพราะฉะนั้น W มันก็จะอยู่ใน A ด้วยแหละ ทันไหมครับ คอนจูเกตของสมาชิกใน A ก็ยังคงอยู่ใน A นะฮะอันนี้คือข้อขอไข่ก็ถูกนะครับ เป็นจริง ทันไหม อ่ะตอนนี้มาดูข้อคอควาย <laughs> ข้อคอควายน่าสนใจข้อคอควายเขาถามว่า W เนี่ยเป็นสมาชิกของ A เหมือนกันนะเป็นจำนวนเชิงซ้อนใน A แล้วเราเอาจำนวนเชิงซ้อนตัวเนี้ยมายกกำลังสอง มันก็จะยังอยู่ใน A ใช่ไหม อืม อ่ะครูครับก็ยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะฮะ สมมติว่าเรา ใช้ W ตัวบนเนี่ยนะฮะเป็นคำตอบแล้วมุมตรงเนี้ย เป็นมุมเซตา โอ้โหมองไม่เห็น มุมเป็นมุมเซตาแสดงว่า W ตอนนี้มันคืออะไรรู้ไหม มันเขียนเป็นรูปเชิงขั้วได้ใช่ไหมครับน้องๆ อ่าแสดงว่า W ตอนนี้เขียนเป็นรูปเชิงขั้วได้ เขียนยังไงดีเขียนตรงนี้ นี่นะสมมุติครูก๊อบให้ W เนี่ยมันเท่ากับ R แล้วก็ cos เซตาบวก i sin เซตาอ่ะครูก๊อบขออธิบายด้วยรูปเชิงขั้วนะอย่างนี้นะครับมีข้อแม้ว่าอะไรฮะ ถ้าเขียนเป็นรูปเชิงขั้วเนี่ยรัศมีตัวเนี้ยมันต้องน้อยกว่าหนึ่ง ถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นเซตคำตอบที่อยู่ใน A รัศมีตัวนี้ต้องน้อยกว่าหนึ่ง รูปเชิงขั้วเนี่ย R เป็นบวกอยู่แล้วนะน้องๆไม่ต้องซักนะว่ามันเป็นบวกเป็นลบนะฮะรูปเชิงขั้วธรรมชาติของมันเนี่ย R เนี่ยมันต้องเป็นบวกอยู่แล้ว นะฮะทีนี้ถ้าครูก๊อบยกกำลังสองแบบเชิงขั้วเกิดอะไรขึ้น เวลายกกำลัง n เนี่ยเขาก็เอา r เนี่ยมายกกำลัง n ด้วย ไอ้เจ้าที่อยู่ข้างในวงเล็บเนี่ยมันก็จะกลายเป็น cos สองเซตา บวกกับ i sin สองเซตา โดยที่ r ของเราน้อยกว่าหนึ่งใช่ไหม ถูกไหมฮะ อ่ะพอมันเป็นอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้น ก็ เลขเดิมเนี่ยของ r เนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลามันยกกำลังสองอ่ะ มันก็ยังน้อยกว่าหนึ่งอยู่ดี <laughs> รู้ไหมฮะน้องๆรู้ไหมฮะว่าเลขที่อยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งอ่ะ ยิ่งยกกำลังสองยิ่งน้อยลง อ่ะครูก๊อบยกตัวอย่างเช่น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เนี่ยถ้ายกกำลังสองแล้วอ่ะมันจะเท่ากับ ศูนย์ จุด เท่าไหร่ สองห้า ห้า มันจะลดลง นะครับ หรือ ศูนย์จุดสาม กำลังสองอ่ะ มันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เลขมันจะลดลงเข้าใกล้ศูนย์ เพราะฉะนั้น ส่วนที่หนึ่ง เมื่อเราจับยกกำลังสองอะนะครับ น้องๆ พอเราจับยกกำลังสองปุ๊บ r กำลังสองมันจะน้อยลงกว่าเดิม แต่มันก็ยังอยู่ใน A อยู่ดี ใช่ไหมครับ ดังนั้นไอ้เจ้าตัว W ตัวเนี้ย เวลายกกำลังสองแล้ว R มันจะสั้นลง แต่ เกิดอะไรขึ้น มุมเนี่ยฮะ มุมเนี่ยจากเซตาเนี่ยมันกลายเป็นสองเซตาเห็นปะ น้องๆเห็นปะมุมเซตามันกลายเป็นสองเซตาซึ่งมันก็ทำให้ตำแหน่งของเวกเตอร์ใหม่เนี่ยมันก็แค่เปิดไปเป็นสองเซตา นะฮะไปอยู่ในแนวนี้แทนอ่ะสมมติมันเพิ่มมาอีกเซตาแต่รัศมีของวงกลมมันสั้นลงเพราะว่า r กำลังสองมันย่อมน้อยกว่า r เนื่องจากมันไม่ถึงหนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลที่ครูก๊อบอธิบายมาเพื่อจะบอกว่า เมื่อเราเอา W มาตัวหนึ่ง แล้วเราเอามายกกำลังสอง เราเอามายกกำลังสอง ผลลัพธ์ที่ได้อะ มันก็ยังคงอยู่ในเซต A มันแค่เปลี่ยนมุมตรีโกณหมุนไปหมุนมา และ R ก็ลดสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆซึ่งมันก็ยังอยู่ภายในพื้นที่วงกลมตัวนี้แหละเพราะมันสั้นลงมันเล็กลง นะฮะ ดังนั้นเวลาเรา บอกว่า W เนี่ยอยู่ใน A W กำลังสองก็ยังอยู่ใน A อยู่ดีครับ มันแค่ลดลงนะครับรัศมีมันเล็กลง แล้วมันก็เปลี่ยนมุมไป นั่นก็คือตัว W กำลังสองอยู่ใน A นะครับข้อคอควายเนี่ยจึงถูกต้อง นะครูก๊อบอธิบายด้วยรูปเชิงขั้วเพื่อให้เห็นว่ารัศมีมันลดลง นะครับแต่มันแค่หมุนไปอีกนิดนึงหมุนไปสองเซตาหมุนไป สาม สี่เซตาแล้วแต่เราจะยกกำลังนะครับก็ยังอยู่ในวงกลมของของเซตคำตอบของ A อยู่ดี นะฮะดังนั้นกขคถูกทั้งสามข้อนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อห้านะครับช้อยที่ห้าถูกทั้งสามข้อ ค่อยๆนึกค่อยๆคิด บางเฉลยบางชุดเนี่ย ก็อาจจะมองไปในแง่ของพีชคณิตก็คือการแทนและใช้สมบัติของค่าสัมบูรณ์ต่างๆนานา นะครับบางทีเราก็ใช้พีชคณิตผสมกับเรขาคณิตอย่างของครูก๊อบนี่ก็คือใช้เป็นกราฟวงกลมตัวนี้เป็นตัวอธิบายให้เห็นเป็นภาพนะครับว่าอ๋อ เวลายกกำลังสองรัศมีมันเล็กลงยังไงนะครับ เวลา conjugate มันตีลังกาอยู่ในนี้นะ เวลาเราจิ้มลงไปจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ส่วนจริงของมันเนี่ยยังไงก็ไม่เกินหนึ่งอะไรประมาณนี้ครูก๊อบก็จิ้มให้อยู่ในนี้แหละ ใช้แผนภาพนี้อธิบาย โอเคไหมนะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนอะไรยังไงก็เราคุยกันเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ ว่าตรงจุดนั้นจุดนี้ผมคิดแบบนี้ได้ไหม หนูคิดอย่างนั้นได้ไหมนะครับ เราลองมาช่วยกันคิดนะ อย่ามองแล้วปล่อยผ่านนะ ขอให้คิดนะครับ เจาะลึกอย่างเป็นเหตุเป็นผลดูซิว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันเอามาใช้ในการทำข้อสอบได้ด้วยใช่ไหม เราจะได้มั่นใจเวลาไปทำข้อสอบเนาะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ สิบสี่ นะครับ ข้อ สิบสี่ อันนี้ครูก๊อบก็ตอบช้อยที่ ห้า นะครับ อธิบายด้วยรูปของวงกลมหนึ่งหน่วยที่ไม่มีขอบ โอเค เป็นไงกันบ้างครับ ข้อนี้ก็เหนื่อยเลยนะฮะ มันกินเวลา เพราะฉะนั้นข้อนี้เจอให้ข้ามไปก่อนนะ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะฮะ ฝากกดติดตาม กดแจ้งเตือน กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะครับ ตามช่องทางที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะฮะ ใครอยากดูคอร์สเรียนออนไลน์ตลอดชีพ ลองไปดูบนเว็บไซต์ math o school dot com หรือทักไลน์ครูก๊อบเข้ามาก็ได้นะครับ ทักไลน์เข้ามาคุยกัน อยากเรียนสด อยากเรียนซูม อยากสอนนอก ให้ไปสอนนอกสถานที่ตัวต่อตัว เรียนเดี่ยว เรียนกลุ่ม เรียนเทอม ก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ยินดีต้อนรับ สำหรับวิดีโอนี้นะ ข้อ สิบสี่ ก็จบลงแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ